โรงเรียนบ้านท่าคล้อได้พัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา ตามแนวทางการปฏิบัตินโยบาย โครงการสุขาดีมีความสุข ให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค และเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง มุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 5 ประการคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ให้ได้มาตรฐาน ตามเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ พื้นห้องน้ำแห้ง สะอาด สว่าง และไม่ลื่น ผนัง เพดาน โถส้วมสะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ปกติ น้ำใช้สะอาด และไม่มีลูกน้ำ ภาชนะกักเก็บน้ำ ขันตักน้ำสะอาด อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจกสะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้ และเพียงพอ ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม มีการแยกห้องน้ำสำหรับชาย ห้องน้ำสำหรับหญิง มีป้ายห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีสัญลักษณ์ขนาดมองเห็นได้ชัดเจน มีที่รองรับขยะมูลฝอยประจำห้องน้ำที่สะอาด อยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม มีฝาปิด ตั้งอยู่บริเวณอ่างล้างมือห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สวยงาม เหมาะสมถูกสุขลักษณะ
เนี่ยเดียวปะคะ
จัดให้มีการทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตา ดูแลเป็นประจำ มีการให้บริการห้องน้ำห้องส้วม พร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ รวมทั้งให้บริการบุคคลภายนอกและประชาชนทั่วไป มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความสะอาด ประหยัดพลังงานและความปลอดภัย ป้ายห้ามสูบบุหรี่ ป้ายประกาศข้อแนะนำการใช้ห้องน้ำสถานศึกษา ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ไม่มากจนทำให้เป็นที่รกตา